สวัสดีครับทุกคน Runner's Journey Podcast ตอนที่ สามร้อยสามสิบหก นะครับ นะอยู่ด้วยกันมาจนถึง สามร้อยสามสิบหก สำหรับใครที่เคยฟัง แล้วก็ใครที่ไม่เคยฟังนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast เล่าเรื่องวิ่งนะทุกสิ่งเกี่ยวกับวิ่งนะ วันนี้เราจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของ HOKA นะฮะ จากเทือกเขาแอลป์ สู่นักวิ่งทั่วโลกนะครับ ก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก HOKA เนาะนะมีหลายรุ่นที่รู้จัก ถ้าเป็น trail ก็ Speedgoat MAFATE เนาะ Tecton ถ้าเป็น road ก็เป็น Clifton นะมี Bondi มี Cielo x วัน มี Rocket X นะ โอ้หลายรุ่นมาก มี หลากหลากหลายแนวน่าจะครบทุก สำหรับการใช้งานนะ วันนี้เราจะชวนคุยถึงที่มาที่ไปรวมถึงอาจจะมีแนะนำรองเท้า HOKA รุ่นนั้นรุ่นนี้ที่เหมาะนะฮะ ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกัน อาจจะวิ่งไปฟังไปก็ได้ หรือจะฟังก่อนนอนก็ได้ หรือฟังระหว่างขับรถไปที่ทำงานก็ได้นะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นรองเท้าที่ตอนแรกทุกคนหัวเราะเยาะเนาะ เพราะว่ามันมีความแปลกประหลาดในยุคนั้นนะ มันจุดเริ่มต้นมันมาจากแบรนด์รองเท้าที่เริ่มต้นไอเดียง่ายๆที่ว่าทำยังไง ให้เราลงเขาได้เร็วโดยไม่เจ็บเข่า ย้อนกลับไปปี สองพันเก้า นะครับ ในเมืองอาเนซีทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะ นักวิ่งเทรลสองคนคือชองลุกดีอาร์และนิโคลัสเมอร์มุดนะ คุณนิโคลัสหรือคุณนิโก้เนี่ยเพิ่งมาไทยแล้วก็ผมได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ ก็มีโอกาสได้เล่าถึงที่มาที่ไปของแบรนด์ HOKA นะฮะ ซึ่งก็อยู่ในเรื่องเล่าของวันนี้ด้วยนะครับ คุณนิโก้เนี่ยหรือคุณนิโคลัสเนี่ยเป็นอดีตผู้บริหารของแบรนด์ซาโลมอนเนาะเขาสองคนกับชองลุกเดียกำลังคุยกันถึงเรื่องการลงเขาให้เร็วขึ้นโดยหัวเข่าไม่พัง เพราะว่า ในยุคนั้นรองเท้ามินิมอลนะความบางอย่างซาโลมอนนี่ก็จะมี S-Lab เนาะลงเขาไวๆสองคนนี้ก็มีความคิดว่าทำยังไงถึงจะลงเขาได้แบบ หัวเข่าไม่พังอะนุ่มๆสบายๆก็เลยเอาโฟมมาซ้อนกันให้สูงขึ้นกว่ารองเท้าปกตินะรองเท้าคู่แรกก็ทำออกมาก็ดูแบบเทอะทะเนาะในยุคนั้นนะแต่ว่าเบาแล้วก็นุ่มจนเหลือเชื่อ ซึ่งคำว่าใหญ่เทอะทะหนาเนี่ยถ้าเรามองจากมุมมองของ เราในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกว่ามันแปลกประหลาดเนาะแต่ถ้ามองด้วยสายตาของคนในยุคที่ รองเท้าเป็นมินิมอลอย่าง New Balance ก็จะมีพวก Minimus เนาะ Salomon ก็จะมีพวก S-Lab ฝั่งรองเท้าถนนก็จะเป็นบางๆ Adidas บางๆ หรือไม่ก็พวก Tarter Japan อะไรพวกนี้ของ ASICS ยุคนั้นบางหมดนะฮะเพราะเขาต้องการรองเท้าที่มันเบา รวมถึงรองเท้าเทรลด้วยนะ สองคนนี้ก็ทำรองเท้าให้มันหนากว่าปกตินะคู่นี้ที่สร้างขึ้นมาในวงการเขาเรียกว่า Marshmallow Shoe นะซึ่งคุณนิโก้ก็พูดในวันนั้นที่เราคุยกันด้วยนะเป็นรองเท้ารุ่นแบบขนม Marshmallow เขามีความนุ่มแล้วก็มีความหนาจน จนคนหัวเราะว่ามันไม่น่ามีคนเอาไปสายวิ่งอะนะ มาถึงเรื่องของชื่อนะ ชื่อเต็มๆของแบรนด์ก็คือ HOKA One One นะมาจากภาษาของชนเผ่าเมารีนะในนิวซีแลนด์ แปลว่าบินเหนือพื้นโลก fly over the earth นะ คนอเมริกันส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่า HOKA One One หรือแม้กระทั่งพวกเราเนี่ยช่วงแรกๆเราก็จะเรียกว่า HOKA One One แต่จริงๆแล้วต้องอ่านว่าโอเนโอเนนั่นก็คือที่มาเนาะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคำว่าโอเนโอเนจะถูกตัดออกไปแล้ว เท่าที่ผมรู้สึกนะ จะเห็นแต่คำว่า HOKA กับกล่องกระดาษรองเท้าสีฟ้านะ Max Cushion นุ่มหนาเบานะความแตกต่างของ HOKA ในยุคนั้นคือมีความหนา มีความนุ่มแต่ก็มีความเบานะเบาในยุคนั้นก็ถือว่าไม่เบาในยุคนี้นะ แต่ในยุคนั้นเนี่ยทุกคนพูดถึง Minimal Shoe หมด พวก Vibram Five Finger Nike Free Asics Tartar Japan แต่ HOKA สวนทางนะเพิ่มโฟม เพิ่มความสูง แล้วก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า Maximalist Running Shoe ไอเดียก็คือพื้นโฟมหนาเพื่อดูดซับแรงกระแทก อย่างที่ สอง คือน้ำหนักเบา เพราะใช้โฟมชนิดพิเศษ และเรื่องที่ สามซึ่งสำคัญมากที่เป็น ดี เอ็น เอ ของ HOKA ก็คือทรงของรองเท้า Geometry หรือทรง Meta Rocker ที่ช่วยให้เท้ามันกลิ้งมัน roll นะกลิ้งไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาตินะจากภูเขาสู่ถนนนะปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสอง เนี่ยนักวิ่งสาย Ultra Trail ก็เริ่มหันมาลองใช้ HOKA กันมากขึ้น มาในปี สองพันสิบสาม แบรนด์ก็ถูกเข้าซื้อกิจการโดย Decker Outdoor Corporation นะซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์หลายอย่างหนึ่งในนั้นก็พวก Teva นะ Decker เนี่ยได้ทำให้ HOKA ไปไกลกว่า Trail นะเพราะเริ่มเข้าสู่การพัฒนาโมเดลรองเท้ารุ่นถนน เช่น Clifton นะมีความเบา มีความนุ่ม มีความเด้งเล็กๆ แล้วก็วิ่งได้ทุกวันเป็น everyday run นะ แล้วก็ Bondi อันนี้คือเป็น Max Cushion แบบหนานุ่มสุดๆ หนาที่สุดของอาจจะเรียกว่าท้องตลาดในยุคนั้นนะ เป็นรองเท้าสำหรับ recovery แล้วก็วิ่งทุกวัน อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Rincon อันนี้ก็จะบางหน่อยนะ เบา มีความนุ่มไม่มาก เป็นรองเท้าสำหรับสาย tempo นะครับ มาถึงจุดเปลี่ยนรองเท้าสำหรับคนเฉพาะกลุ่ม ในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ นักวิ่งทั่วไปก็เริ่มเปิดใจกับรองเท้าพื้นหนาแล้ว เทรนด์รองเท้าพื้นหนาเริ่มมา แล้วก็ HOKA ก็เริ่มสร้างชื่อในสนามมาราธอนเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเกิดรองเท้าที่เป็นหมุดหมายสำคัญของรองเท้ายุคหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นคือรองเท้า Carbon Plate Racing Shoe นะฮะ นั่นคือรองเท้า Carbon X นะ Carbon X มีชื่อเสียงดังมากในยุคนั้นด้วยทรงกลิ้ง แล้วก็ Meta Rocker โฟม ความเบา การเป็นรองเท้า Ultra เนาะรวมถึง Rocket X ซึ่งเป็นรองเท้าสายมาราธอน มีแผ่น carbon plate สำหรับทำความเร็ว เกร็ดที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Speedgoat นะ เป็นรองเท้าที่ผมก็ใช้สำหรับวิ่ง Ultra สำหรับ Ultra Trail เนี่ยผมก็ใช้ Speedgoat ตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็น วิ่งร้อยโล วิ่ง ห้าสิบ โล Speedgoat เป็นรองเท้าที่หนามากแล้วก็นุ่มมากในยุคนั้นจำได้ว่าต้องไปซื้อบางคนก็ import มาจากฮ่องกงนะหรือก็ทาง Left Runner ก็นำเข้ามาบ้างอยู่บ้างนะช่วงแรกๆพวก Speedgoat ยุคแรกๆนะถ้าใครต้องการรองเท้าหนาสุดนะนุ่มสุดเนี่ย Speedgoat สำหรับ trail คือที่สุดนะเอ่อ Speedgoat ตั้งชื่อตามนักวิ่งนะระดับตำนานก็คือคาร์ลเมลเซอร์นะเจ้าของวิ่งสถิติเส้นทาง Appalachian Trail นะครับเขาเป็นคนแรกๆที่กล้าใส่ HOKA วิ่งแข่งในยุคที่ผู้คนก็ยังหัวเราะเยาะกับความหนาใหญ่เทอะทะของรองเท้า แล้วก็ปัจจุบันนี้รองเท้า Speedgoat ก็น่าจะเป็นรองเท้าที่ขายดีที่สุดในสาย trail ของ HOKA ทีนี้มาเจาะรุ่นเด่นๆในแต่ละรุ่นของ HOKA นะครับเพื่อเป็น guideline สำหรับคนที่อาจจะไม่เคยรู้จัก HOKA หรือใช้งาน HOKA มาก่อนนะครับผมมี ห้า รุ่นนะแนะนำก็คือ Clifton แน่นอนเอาไว้วิ่ง everyday run ง่ายๆ เบา มีความเบา มีความนุ่มเล็กๆเนาะรองเท้านุ่มนะครับ แล้วก็คู่ที่ สอง ก็คือ Bondi สำหรับสาย max cushion คนตัวใหญ่ๆ support ดีนะสายคนทั่วไปเอามาวิ่ง Recovery ก็ได้วิ่งเรื่อยๆนะเหมือนนอนอยู่บนโซฟานะคู่ที่ สาม คือ Rocket X นะก็เป็นรองเท้าแผ่นคาร์บอน plate สำหรับการวิ่งแข่งนะครับโฟม PEBA แล้วก็มีความ aggressive อาจจะน้อยกว่าความหมายถึงว่าความกลิ้งโค้งอาจจะน้อยกว่าตัว Cielo x1 หนึ่ง หรือ สองจุดศูนย์ นะฮะ Rocket X ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับสายแบบมาราธอนหรือ Half Marathon ถนนสายทำความเร็ว อีกคู่หนึ่งที่ผมเพิ่งไปใช้งานก็คือ Tecton สาม นะครับ Tecton เนี่ยเป็นรองเท้าคาร์บอนสาย trail ที่ถือว่าโหซิ่งมาก แล้วก็ผมเอาวิ่งมีงานวิ่งทะเลทราย สามารถตอบสนองดีกับแผ่นทรายพื้นทรายได้ดีมาก คือถ้าไม่ได้คู่นี้เท้ามันจะยวบมากไอ้คู่นี้มันตอบสนองดีแล้วก็มีความนุ่ม มีความเบา แม้ว่าจะเบาไม่มาก แต่ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักกลางๆของรองเท้า trail ที่หาได้ยากมาก แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะคือมีความเป็น bootie คือข้อมันจะหุ้มนะกันพวกเศษดินเศษทรายเข้าไปในรองเท้าได้เลยนะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำแน่นอน Speedgoat นะขวัญใจของสายลุยสาย trail สายป่าที่ชอบความหนาหนานุ่มๆนะครับ นั่นก็คือ HOKA ทั้งหมดนะครับ จาก trail สู่แฟชั่น ปัจจุบันนี้ HOKA ก็ไม่ได้เป็นรองเท้าสำหรับกีฬาสำหรับวิ่งถนนหรือ trail อย่างเดียวก็เป็นรองเท้าไลฟ์สไตล์ด้วย ใส่เดินใส่เที่ยวเนี่ยผมก็ผมก็คิดว่าแนะนำอย่าง Bondi ซึ่งหลายคนก็ไม่ได้เป็นสายวิ่งก็เอา Bondi ไปใช้งานนะบทสรุปปิดท้ายนะครับจากรองเท้าที่หลายคนหัวเราะสู่แบรนด์ที่เปลี่ยนวงการวิ่งด้วยไอเดียว่าต้องการหนาและนุ่มสำหรับลงเขาเพื่อเขาไม่พังนะ HOKA ก็ได้พิสูจน์ว่าคือไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครนะมีความแตกต่าง ผมว่าเราจำ HOKA ได้ สอง เรื่องแน่ๆ ก็คือทรง Meta Rocker นะกับความหนาของ midsole รองเท้านะฮะนั่นก็คือสิ่งที่จำได้แน่ๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่สร้างความแตกต่างให้กับรองเท้า ซึ่งผมว่าดีนะ จริงๆ ส่วนตัวผมชอบความ มินิมอลนะแต่ maximal แบบนี้ผมก็ถูกใจความสบายนะความสบาย แล้วก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมว่ามีเรื่องราวน่าตื่นเต้นในปีหน้าแน่นอน เดี๋ยวเราจะติดตามกันนะฮะ แอบได้รู้ข่าวอะไรมาบ้างว่ารุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจก็จะตามมานะครับ ฝากติดตาม Runner's Journey Podcast จะพยายามทำเรื่องแบบนี้ เรื่องประวัติศาสตร์รองเท้าหรือแบรนด์ผสมกับป้ายยารองเท้าเอาไว้ฟังระหว่างวิ่ง หรือระหว่างนอนระหว่างขับรถนะให้เพลิดเพลิน อยากฝากให้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ดีไม่ดีพูดเร็วพูดช้าเนื้อไม่เยอะน้ำท่วมหรืออะไรประมาณนี้ เพราะพยายามจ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 ะทำนะพยายามจะทำพอดแคสต์เพราะผมว่าผมเข้าใจนะมีคนทวงเยอะมากแล้วก็ แต่มันก็ใช้พลังงานนะ ก็ไม่เป็นไรครับสู้กันต่อไปเพราะว่าเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้อะก็ต้องสู้ต่อไป ขอให้มีความสุขกับการวิ่งไปแล้วก็ฟังไปนะวิ่งจบแล้วก็อย่าลืมยืดเหยียดนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ